โลโลน้อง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 
โลแล้วลาวนี้มึงกวนส้นตีนกูเนอะ
โลน้องโลน้อง
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาสัมภาษณ์งานเหรอครับมาสัมภาษณ์งานเหรอครับ ทำงานเกี่ยวอะไรดีครับน้อง
ใช่ไหมใช่ไหม
ไอ้โทไปหาโพสต์ด่าโรงเรียนนะไอ้โทนะมึงไปโพสต์ด่า
อ้าวไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย
โรงเรียนใช่ไหม
รู้ด้วยไอ้เหี้ยนี่แม่งรู้เยอะว่ะสัตว์
โชว์มึงไอ้สัตว์กูตามต่อยยิงนะเว้ยไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่แม่งรู้เยอะว่ะอุตส่าห์ปลอมตัวอย่างเนียนเลยนะไอ้เหี้ยใส่หน้ากากอย่างดี
ควาย มึงด่าสถาบันกูเหรอไอ้เหี้ย
กูด่าหมดอ่ะ
สถาบันกูเกิดนะเว้ยไอ้เหี้ย
เออกูเกิดวันที่
ใช่เรื่องเปล่า
แล้ว
ไอ้โท
ฮะ
เป็นควยอะไรล่ะ
มันปั่นกระแสไง
กูรอมันอยู่ไงรอมันแก้แค้นไง
ไอ้เหี้ยโซเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย
มาเจอเลยมาเจอเลยกูไม่กลัวหรอกกูต่อให้หมดอ่ะ
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอไอ้เหี้ย
เจอแก๊งกูก่อนเจอแก๊งกูก่อน
เดี๋ยวกูบิด
โดนแก๊งกูก่อนโดนแก๊งกูก่อน
เดี๋ยวกูบิดเซเว่นเชื่อกูจะสั่งสัก 3,000เดี๋ยวกูบิดแม่งไอ้
ระวังนะต่อนะระวังนะ
เออแก๊งกูอะอย่างใหญ่แก๊งกูอย่างเยอะคุมหมดอะสถาบัน
เหี้ย กูจะสั่ง ให้มึงยกน้ำไอ้เหี้ยสัก 20 สัก 20
เป็นเหี้ยอะไรมากก็วะ แก๊งกูอะแก๊งอะแก๊งแก๊งอะแก๊งอะ
ก็กูไม่แจ้งหรอกไอ้แบบ
เออ
ชอบซีมอ
กูสีโบอ่ะกูสีโบ
กูไม่แกล้งหรอกไอ้สัตว์ไม่ว่าฟรีมอ
หลอกไอ้สัตว์ว่ากูชอบสีโบ เอากูชอบสีโบ
มึงไม่ต้องแอคหรอก กูจองนาเลย
เอาจ้องหน้ากันอีกแล้ว
แล้วทำไม
ทำไมต้องจ้องหน้าคนอื่นวะ
กูจองนา
ไอ้เฮียนมันค่อนข้างก้าวร้าวด้วยวะ
จองนาแม่งเลย
มันก้าวร้าวจังวะ อย่าก้าวร้าวดีเกมเขาเล่นกันดีๆ
ค่อนข้างจะยอมใครเลย
เออ
จองละ
อย่าก้าวร้าวครับอย่าก้าวร้าวเล่นด้วยกันดีๆอย่าก้าวร้าว
อย่าตีกันอย่าตีกัน
อย่าตีกันแล้วใครจะร้องเพลงชาติไทยให้เราฟัง
หา เอว
อืม
ตัวแมนตัวบิ๊กแพ้ทางอะ
ไอ้สมัครดูงานดูงาน
แล้วใครจะร้องเพลงครูให้เราฟัง ครูมีบุญคุณอ่ะ
ไอ้มึงอย่าพูดเยอะดิสัตว์เดี๋ยวกูบอก
เอาไอ้วิธีอะไรล่ะ
ไม่ว่าด่ามึงนะมึงติดยาใช่ไหมไอ้เหี้ยมึงติดยาใช่ไหมไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ครูมีบุญคุณอ่ะ จะต้องทดแทนความครูให้ได้อ่ะ
มึงติดยาใช่ไหมมึงติดยาใช่ไหม
ไอ้เหี้ย บุญเคยทำมาเรายกให้ท่านไหนไอ้สัตว์มึงเคยฟังไหมเหี้ยบุญเคยทำมาเรายกให้ท่านน่ะท่านสั่งสอนเราอ่ะ
ติดยาใช่ไหมไอ้ โซไอ้สัตว์
อบรมให้เราไม่เว้นน่ะมึงเคยฟังไหมเคยร้องไหม
โซแม่งติดยาเหี้ยไอ้โซแม่งติดยา
มึงเคยร้องไหมไอ้สัตว์ เคยร้องไหมก่อนเดี๋ยวท่าน
ไอ้โซแม่งติดยาไอ้เหี้ยไอ้โซแม่งติดยา
ไอ้เหี้ยมึงปากดีมึงเคยร้องไหมเพลงครูอ่ะเพลงครูเคยร้องไหม
โซแม่งติดยาไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่กูตีปากเลยนี่
ไอ้โซแม่งติดยาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เคยร้องเพลงชาติครูไอ้เหี้ยนี่ไม่เคยร้องเพลงครู
เหี้ยนี่ติดยาไอ้นี่ติดยาไอ้
คุณนุตลาไอ้สัตว์คุณนุตลา
นี่มึงติดยาไอ้สัตว์
คุณนุตลา บุญเคยให้มา ศรัทธาเรายกให้ท่านน่ะ
ร้องเพลงเชี่ย
สภาพ
อ้าวสภาพใส่กันละ
กด
เรียบร้อยสภาพ
ก่อน แท้
อ่า
เคยร้องเพลงคุณนุตลาไหม เพลงครูอะเพลงครูอะ
ลั่นกูกอบ
ร้องเพลงครูกันไหม ทั้งทีมอ่ะฟังเพลงครูหรือเปล่าร้องเพลงครูเป็นไหม บุญเคยทำมาเรายกให้ท่านน่ะทุกคน
ถามว่ามึงจะหนีไหมกูถามว่ามึงจะหนีไหม
กูถามว่ามึงเคยร้องเพลงครูไหม
ตอนนี้เหี้ยมันมาไงอ่ะ ถามว่ามันมาไงเหี้ย
บุญเคยทำมาเราตามเนี่ยนะ
ไอ้รูหีไง
มันร้องยังไงวะกูก็ลืมละ
รูหีมาไงรูหี
กูจำแต่คุณนุตตรา ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว ปากนี่ทรงกูเริ่มรำคาญได้ไอ้ที่อ่ะ
น้องกูรำคาญมึงเหมือนกันนั่นเหี้ยหุบปากดิอย่า
จ่อ
เอ
พูดดิเอาปากไปอุดรู
ปากมึงมาพูดบอก
อ
ปากมึงดิ
บอกไอ้เดี๋ยวกูบอกไอ้ภูมิมา
เออ
ไอ้บิ๊กนี่แม่งไอ้เหี้ยเงียบทำเหี้ยเลยอ่ะเขานัวกันอยู่มันก็นัวตามดิวะอย่างเงียบอย่างเงียบนัวดินัวดิไอ้เหี้ย
ด่าไอ้เหี้ยพูดเยอะ นัวหีแม่มึงไอ้สัตว์
นัวนัวนัว
เออนัว
มึง
ไอ้เหี้ย
นัวดี
นัว
นัวนัว
นัวดี
กว่านี้ก็
เลย
นัว
น้ำปลาเลย
เอาเลยโอ้โห
ตับเลย
ควาย
อย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอม
เค็มมาดิวู้หูเลยไตร้องวู้หูเลยเฮ้ยแข็งตา
มึงดูบิ๊กดิต่อแม่งพูด
ฮู้พ่อมึงอะฮู้พ่อมึงอะ
เออ กูคู่พ่อมึงแม่งไอ้เหี้ยนี่แม่ง
กูไม่ใช่ต่อมึงอย่ามาตีสนิทไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยนี่อย่ามาตอสนิทแต่มึงตอสนิทอ่ะมึงตอสนิทกับกูเหรอ
กูไม่ได้ต่อกูไม่ได้ชื่อต่อ
กูไม่ใช่ไอต่อ
กูคุยละไอ้เหี้ย
อย่ามาตีสนิทไอ้เหี้ยมึงใครไอ้เหี้ยอย่าลามฟามผู้ใหญ่นรก
อย่ามาใกล้กูนะอย่ามาใกล้กูอย่ามาแตะอย่ามาแตะอย่ามาพูดอย่าพูดอย่าพูดป่าอย่ามาแตะไม่ชอบว่ะไม่ชอบไม่ชอบอย่ามาแตะอย่ามาแตะอย่ามาแตะ
มึงอย่ามาพูดเยอะ แต่กูใส่กกไอ้โซดาอะไรไอ้เหี้ย
มึงเห็นไหมมันเดี๋ยวมันยิงไม้มึงนะน้องยิงพี่ไม้อ่ะ
เออยิงมานะยิงมานะ
ระวังนะน้องยิงพี่ไม้อ่ะไอ้เหี้ยระวังนะโดนมันยิงกลับนะ เมนฟลอเรนตินี่อ่ะ
มึงเล่นตัวเหี้ยอะไรอ่ะมึงเล่นตัวเหี้ยอะไรบิ๊ก
นะ
เป็นตัวเหี้ยอะไรก็ได้มึงอย่าไปกวนขึ้นทำไมโอ้ย
อ้าวกูไม่กดหรอกไอ้เหี้ยกูไม่โยนฮ่าฮ่าฮ่า ไปบู
กูทดสอบกูทำให้มึงรู้ไงว่าฟิกเกอร์ เชี่ยต้นเกมอ่ะไม่สาระ
ไก่บู
ก็มีช่วงต้นเกมอะพวก
แล้วกูแย่ง
คู
กระจอก
คีบแม่ง
นุตา
นะ
หมดอ่ะเว็บแรกไอ้บิ๊กมึงไม่ต้องสอง
ท้าสกา บุญเคยทำมาเรายกให้ท่านอ่ะท่านสั่งสอนเราอ่ะ
ต่อ
มึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรพวกกูไอ้สัตว์
อบรมให้เราไม่เว้นอ่ะ มันมากวนป่ากูช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ยไปช่วยเพื่อนดีต่อ
อ๋อทำเพื่อนกูมันทำเพื่อนกูเหี้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอามันฟิกเอามันฟิกไอ้เหี้ยมันตายแล้วน่ะ
ปิดมัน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 เออ
อ๋อคิวคิวไปคิวไปอ้าวไอ้เหี้ย
เอามันไม่ให้ไอ้เหี้ยมันล้านมันล้านไอ้เหี้ยมันล้านมันล้าน มันปล่อยวาร์ปด้วยโอ้โหมันจะส่งกูกลับบ้านไอ้เหี้ยแย่ละแย่ละ
โอ้ล้าไปส้นตีนเลย
โอ้ my god โอ้ my god
เดี๋ยวกูฟิกเอามันบิ๊ก
ฟิกเลยฟิกเลยฟิกเลยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวฟิกเลยฟิกเลยโอ้โหเก็บไว้ทำไมเก็บไว้ทำไมอย่าเก็บไว้อย่าเก็บไว้อย่าเก็บไว้อย่าเก็บ
เออนะฟิกเลยเออ
เอา
ไว้ อ้าวไม่มีฟิกแล้วไม่มีฟิกแล้วอย่าเก็บไว้อย่าเก็บไว้เหลือไว้ทำไมเหลือไว้ทำไมกูถามไปก่อนกูถามก่อนเหลือไว้ทำไมฟิกดีฟิกดีฟิกดี
ขอฮิวนะขอฮิวนะ ไอโชว์มึงอย่านัวไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยินเสียงเพื่อนไอ้ควยเลย
อ้าวเพื่อนมันพูดอะไรเหรอ
ไอ้แค่นี้หูไม่ดีไอ้แค่นี้หูไม่ดี
เฮ้ยเฮียแม่งหูแบบหูมึงจะบอดหรือมั้งไอ้เฮีย
อย่าโยนให้มันมันเยอะ
ใช่เหรอ มั่วหรือเปล่าน้องมั่วหรือเปล่ามั่วหรือเปล่า
กูโดนกูโดนนี่กูโดน
เรียบร้อยตายเลย เรียบร้อยเรียบร้อยอ้าวกลางกูทำอะไรเนี่ยโอ้โหไม่ไปเติมเพื่อนเลยวะ ไอ้กำปั้นโตหมัดควาย
กลางมันอยู่บนเหี้ยกลางอยู่บน
มีกลาง
ป่ากูไม่ไปเติมไอ้ควาย้
โอ ยเฮีย
กลางมันก็อยู่กับกูไงไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียจบละ ทีมจบละ
ป่ากูไม่เติมเหี้ยป่ากูไม่เติม้
โอ ยแย่ละแย่ละไม่เติมกันเลยโอ้ย
กูน่าจะเอาลูกมาโลมนะบิ๊กเนาะจะได้ใส่บักหาเบิ่ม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 
หนักแต่พุ่ม พุ่งไปนู่นแล้วเฮีย
ใจเย็นได้ใจเย็นได้ลูกพี่เออ
กันเด้อกับกันเด้อ
ไม่ใจไม่ใจไม่ใจไม่เย็นไม่เย็น
เรื่องนั้น
ที่ตีดีดีดีลงไปล่างแล้วลงไปล่างแล้ว มันเอาดากูแล้วมันเอาดากูแล้วเฮียมันเอาดากูแล้วโอ้โหมันเอามังกรกูไปแล้วมัน
มังกรควายมังกร
เอาดากูไปแล้วมันเอาดากูไปแล้วมันดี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 
จะโดนแทะมีคนโดนแทะมีคนโดนแทะ ถ้าคุณกู คิดว่ากูไม่เมาอ่ะ
ธรรมดาธรรมดาวะ
ปกติเพื่อนกูต้องว่าวไอ้เนี่ยเพื่อนกูนี่อย่างนี้ใช่เพื่อนกูแล้วนี่
อ้าวกูอยู่คนเดียวนี่หว่าไอ้เฮียกูอยู่คนเดียวนี่หว่าไอ้เฮีย
มาเล่นเล่นเล่นล่างเอาเพื่อนโดน
กูอยู่คนเดียวกูอยู่คนเดียวกูอยู่คนเดียวโอ้โอ้
โซโดนโซโดน
my god โอ้ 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 my god
รอนะบิ๊กต้องรอนะบิ๊ก
อะไรนะอะไรนะ
รอมันโยกมาทางนี้รอมันโยกมาทางนี้
มันไม่โยกมันไม่โยกมันรู้มันรู้มันเปิดป่ามันเปิดป่ามันออก
แหลมมาก็เอาเลยนะ
item เปิดป่า มันรู้โอ้ไม่เชื่อกูละ
เรียบร้อยจังหวะนี้
เรียบร้อยดีแม่งออก item เปิดป่า
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไป
เรียบร้อยเฮียบอกแล้ว item เปิดป่าไอ้สัตว์
ปิดแล้วไป
มันรู้ว่าดิ มันรู้แต่มันก็แกล้งให้มึงโดนไงโอ้โหแม่งค่อนข้างแบบใจดีวะไอ้นี่แม่งเล่น
เออกูรู้แล้วเพื่อนกูรู้แล้ว
อุ้ย
กูนี้เหี้ย
<laughs> เอาแล้วเป็นคุย
เฮ้ยมึงเรามาทำเพื่อนหน่อยมึงเรามาทำเพื่อนหน่อย
เอาแล้วว่าเธอทำไมอ่ะเพื่อนจะพูดอ่ะ
โอ้พ่อมึงไอ้ควายแม่งติดยาไอ้เหี้ยกูว่าแล้วแม่ง
กู
โรงเรียนเสียเพราะไอ้โซ่ไอ้ตัด
จริง กู
กูมีฟิกนะมีอันติไหม
แบบ พ่อค้าใหญ่อ่ะพ่อค้าใหญ่อ่ะพ่อค้ายาพาราไม่รู้เหรอ
บิ๊กมีฟิกตามไหมบิ๊ก
มีทุกอย่างอ่ะ คือกูมาแล้ว
ไม่
กูมาแล้วกูไปแล้วกูมาแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ย
แล้วทำไมอ่ะ
มาแล้วกูก็ไปแล้ว มัน
มันเข้าป่ามึงหมดแล้ว
อยู่ป่ากู
เนี่ย
น่ะมาเข้าป่ามันนี่
เยียงป่า
มึงน่าจะมารอตรงนี้ไอ้ต่อ
มาเข้าป่ามัน
เต็มป่ากูแล้วมั้ง
ได้
กระโดดให้กระโดดให้
ไอ้เหี้ยไม่ได้
ไป ป่ามันนะป่ามันนะป่ามันกูอยู่ด้วยกูอยู่ด้วย
ไม่อยู่ไม่อยู่มึงโกหกกูมึงโกหกกูไอ้เหี้ย มึงหลอกกูแล้ว
มันจะมานะมันจะมานะ
ไอ้ต่อไอ้ขี้โกหกนะ
ไม่จริงไม่จริง
เอาไหมเอาไหม
ไม่จริงไม่จริงนะนี่
เดี๋ยวไปซ้อนอยู่ไปซ้อนอยู่
ไปหามึงบิ๊ก
อยู่ไหน
ดูนี่มันดูนี่
มาหากูมันมาหากู
ผมอ่านไปนู่นแล้วไอ้เหี้ย
ยังไงยังไงยังไง กูขี่หัวเลยกูขี่หัวเลย
ตายอีกตัวไปไหนล่ะ พุ่งไปนู่นแล้วไอ้เหี้ย
เออตัวไปไหนวะ
ไปไหนวะ
แม่งรอดเฉยเลย
ไปไวจังวะไอ้เหี้ย
พูดเลย
แม่งรอดเฉย โดดดิตึ้ง
เอาสกัดเจอมวยนี่หว่า
ไม่โดน ปุ๊บอ้าวไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ยไม่โดนเฉยเลยไอ้สัตว์เหี้ยขอคลิปดิโอ้โหเอาคลิปเลย
ต้องยังเพื่อนไอ้เหี้ยนี่ว่าวไอ้ตาด
ไอ้เหี้ยนั่นไม่ตายแล้วโอ้โหอะไรวะฆ่ามันไม่เคยได้เลย ป้อมล่างแตกแล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้สกัดอ่ะทำไมมันเล่นอย่างนั้นอ่ะมันปล่อยป้อมล่างแตกนะ what the fuck
สกัดไม่ดูกู งงเหมือน
what the fuck
ตายบิ๊ก
กันนะไม่ดูอ่ะ
เดี๋ยวกูได้มันอยู่
สวยเพื่อน
what the fuck
บิ๊กเอาฮิวหรือเอาล้างเพื่อน
ยังไงก็ได้ สบายสบายนะดูแลตัวเองได้เพื่อน
โอเคงั้นกูเปิดตาแล้วกันเอาไว้ไล่ฆ่า
บอกแล้วกูเปิดตาไอ้เหี้ยกูเปิดตา
เดี๋ยววัวเปิดตาด้วย
ฮิวดีกว่าวะเพราะว่า
เฮ้ย
วาร์ปไปเลย วาร์ปไปเลยกูมาให้
เออ
อ๋ออะไรอะอะไรอะมันฟันมันเนี่ยมันฟันมันเนี่ย
เอามือไอ้บิ๊กมันช้าจังวะโอ้โหกูยิงตั้งนานเอาบิ๊กโอ้บิ๊ก โอ้โหยืน
โอ้บิ๊กบิ๊กบิ๊กทำไมบิ๊ก
บิ๊กแม่งโอ้บิ๊ก
วาร์ปมา
โอ้บิ๊ก โอ้บิ๊ก
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
โอ้บิ๊กโอ้บิ๊กโอ้บิ๊ก
ไล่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 
โอ้บิ๊กดูบิ๊กดูไอ้ต่อบิ๊กมันดูบิ๊กดีต่อดูบิ๊กดีต่อจะตายแล้วต่อไม่ดูบิ๊กไอ้ต่อบิ๊กแม่งมึง
ขึ้นไวจังวะไอ้สัตว์
ต่อไม่ดูพี่เลยอ่ะ
ต่อไปแล้ว
ต่อกูกลับอย่างเดียวอะ
ไอ้เหี้ยมึงดูบิ๊กดิ
ต่อกูจะกลับแล้ว
มึงเห็นไหมต่อบิ๊กมันทำอะไรมึงเห็นไหมมึงเห็นไหม
ไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้บิ๊กไอ้ควายเอ้ยควายตัดเชอรี่ต้นตีนเหี้ย
มึงเห็นไหม ไอ้เหี้ยแม่งไปยืนในป้อม
มึงตามอ่ะมันก็ได้อยู่แล้วแต่มึงไม่ตามอ่ะ
เออ มันความผิดมึงเลยต่อมึงไม่ตามมันอ่ะ
มันหมดเลือดหมดเลือดหมด ก็เลือดหมดก็เลือดหมด
ไอ้เหี้ย
ไอ้เคียนี่ทุบไม่เข้าไอ้นี่โยกไม่เข้า
โอ้ โห โอ้โหไม่เข้าเลยว่ะโอ้โหพี่แม่งอะไรโอ้โห
ติดพิษตายติดพิษตาย
แม่ง ไอ้เหี้ยนี่มาปิดงานไอ้เหี้ยต่อมาปิดงานด้วยคนปิดท้าย
ไอ้ต่อมารับจบ
เอาหมดเอาหมด
บุญคุณนี้ได้แต่ใดมาแต่กูนี่เอง
เอาอะไรอะอะไรอะจะเอาเหรอ เอาป้อมแม่งนี้นี่
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยตายหมด
มวยหลังมวยหลังมวยหลัง
ทำไรน้อง โอ้
หลังเข้าหลังเข้า
ตายหมดตายหมดอ๋อตายหมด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  ตายหมดตายหมด โอ้น้อง
ไป
เอาดิต่อบอกมันสภาพดีเลยสกัดอ่ะมันด่ามึงอ่ะเอามันดีโอ้ มันทำอะไรเลยอ่ะ
ไอ้เชี่ยจะด่าเขาทำไมอ่ะ
แบบ โอ้ toxic เกมมัน toxic กลับแล้ว toxic เดี๋ยวโอ้โหน้องมันบอกอย่าไปยอมอย่าไปยอมเพื่อนเอามันนี้โอ้
กูจะตายบิ๊กบิ๊กบิ๊กกูจะตายบิ๊ก
ต่อคนเก่งไปไหนแล้วต่อแม่งไม่เก่งเลยว่ะต่อแม่งอ่อนเลยว่ะต่อแม่งแบบ
ตอบอะไรอ่ะ
ไม่กล้าเลยว่ะแม่งแบบค่อนข้างใจปลาซิวปลาสร้อยอ่ะ เป็นกูใส่แล้วเป็นกูใส่แล้วกูบอก
ไอ้ผีจ่อปากมาพูดยังไง้วะไอ้สัตว์
ไอ เหี้ยเป็นกูบอกจงดู
เหี้ยเลย
เอาวันเดียววันเดียวนี่
พูดที่อะไรนักหนาวะไอ้ควายเอ้ย
อ้าว
เรียบร้อยไอ้เหี้ยกูบอกจงดู
ต่อเพื่อนเนี้ยต่อเพื่อน เข้ามาเข้ามาเข้ามา
จงกินดู
ไอ้เหี้ยให้กูได้ร้านหน่อยให้กูได้ร้านหน่อยไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยกูได้ร้านหน่อยไอ้สัตว์
ป่ากูไม่ได้ฆ่าเลยป่ากู
ต่อไม่มาล้างเลย
ไอ้คุยแย่เย็ด
ป่ากูไม่ได้ฆ่า
ต่อเฮ้ยมาล้างเลย
อีต่อแม่งแบบปิดงานแบบแม่งมาจังหวะปิดงานตลอดไอ้คุยนี่แม่ง ไอ้เหี้ยนี่แม่งแบบ
บิ๊ก
ทุเรศอ่ะเดินทำตัวทุเรศทุเรศดิ ไอ้เหี้ยนี่ก็ตายเดินมันยังงูเลย เอามันในป้อมนี้ป้อมนี้ เข้าไปดิเข้าไปดิอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
มึงจะในป้อมกับใครมึงก็ในป้อมไปไอ้เหี้ยเรื่องกูเหลือแค่นี้ละ
ได้กับใครก็ได้โตโตก็แล้วปะวะ
โซโซเพื่อนโซเพื่อนไปกู
อ๋อช่วยอะไรล่ะ กูเอานี่อยู่แปะแปะนี่
ช่วยเฮียอะไรนะเพื่อนกูมันไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้ว
เอาไปแล้วกูมาแล้วช่วยเลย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 กูช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
อ๋อเอามัน
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
เออ
จังหวะกูช่วยไงเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
อาสาเอาไหมเอามาเอาดิเอาดิ
เอามันเอามันอุ้ยมันพุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้วแม่งพุ่งเยอะจังวะไอ้ห่า
มาบ้าบ้า
ไอ้เหี้ย
อีแม่งไอ้มึงตลอดอีกเว้ย
พุ่งเหี้ยอะไรขนาดนั้น
ไอ้ต่อไม่พุ่งวะไอ้ต่อไม่มุดน้ำว่ะ
เฮียอะไรตัด
ไอ้ต่อแม่งมุดตามมันไปดิเหี้ยมุดตามมันไปอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
กูเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรบิ๊ก
เออ
ไปตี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 
มัน
ตีอะไรตีอะไร
ก็ว่ายท่าผีเสื้อไปแข่งกับมันเลย
เออไว้ท่าผีเสื้ออะไร
ผีเสื้อสมิธ
กูตีละกูตีละกูตีละกูตีดิกูตีกูตีไอ้เหี้ยนี่ทำไรไอ้เหี้ยนี่ทำไรกูตีละอะไรสงสัยสงสัยกูสงสัยละ
ตีดาช่วยเปิด ตีอยู่กูตีอยู่กูตีอยู่กูตีอยู่
ตีบ้างไงกูตีบ้างไงกูตีบ้างไง
ไอ้เหี้ยกูสงสัยแล้วกูสงสัยละ
ไปหาบิ๊กก่อนไปหาบิ๊กก่อน
เฮ้ยกูสงสัยกูสงสัยไอ้เหี้ยกูสงสัยกูสงสัยเฮ้ยกูสงสัยแล้วกูสงสัยไอ้เหี้ยหมดละหมดคุณภาพที่กูจะใช้ได้
กูยังไม่ปล่อยนะตัน แต่คิดแล้วก็สงสัย
กูเริ่มสงสัยแล้วกูเริ่มสงสัยเอาไปต่อเอาไหมแม่งนี่นี่นี่
เอาเดี๋ยว
มาแน่นอน
มันมาแล้วมันมาเลย มันจะมาไหมก็อีกเรื่องนึงเรียบร้อย
แน่แน่แน่
เนี่ยมาแล้วนะ
ปุ๊บเรียบร้อยเอาแม่งล้างสถานะไปนู่นละไอ้เหี้ย ไอ้คุย
พ่อมึงไปยังเร็วไอ้
เรียบร้อยเรียบร้อย
ล้างแล้วแม่งก็ไปเลยไอ้สัตว์
เจอน้ำล้างเข้าไป
ล้างแม่งก็ไปเลยไอ้เหี้ยกูแม่งบอกไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ทำได้นะ
ใครจะอยู่ก็อยู่
พี่กู9 วิแต่กูเปิดให้
มันบอก
ไก่บู กูฟิกตายหมดแล้วน่ะ
ข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะฟิกดีข้างล่าง บัมจะแตกก็เลย
มาเล่นได้อยู่ก็เล่นไปเล่นได้อยู่ก็เล่นไป
กลาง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 
อ๋อบิ๊กโดนไอ้บิ๊กโดนไอ้บิ๊กโดนช่วยบิ๊กช่วยบิ๊กด่วน บิ๊กมาเพิ่มเลือดกับกูได้บิ๊ก
เอาไม่โดนกำแพงอ่ะจบละ ปุ่มปุ่มปุ่ม อ๋อไปละเฮีย เฮ้ยวาบ นาโม ไอ้เฮีย นาโม
โซมีเลือดมีเลือดโซ
ไหนเลือด เฮ้ยนาโมเอากูไปละไอ้เฮียเอากลับบ้านละไอ้เฮีย
ตายไหมกูตายไหมกูตายไหมกูตาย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 
ไปตีร่างไปต่อ
สั่งว่ะสั่ง
เอ็นบ้านเอ็นบ้านเอ็นบ้าน เป็นกูสไลด์ทุบแล้วเมื่อกี้ต่อแม่งไม่ใจ
เออเป็นกูไอ้ต่อแม่งไว้ใจว่ะใจ
อันนี้ไม่ใช่ไอ้บิ๊กอันนี้ไอ้เตา
แม่งบราซิลว่ะไอ้ต่อตานี้แม่งใจบราซิลจัดเลยอะตานี้แม่งแบบค่อนข้างแบบไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
ซิวพ่อซิวแม่เมื่อซิวพ่อซิวแม่เมื่อ
ค่อนข้างซิลซิลเลยอะคนอะไรใจบราซิล
จอบปากมาพูดบอกไอ้ติดยาไอ้เหี้ย
เฮียกูติดยาผิดอะไร
มึงทำให้น้องกูติดยาไอ้ควาย
โอ้ยเฮียไอ้เฮียนี่
มึงโดนกูไอ้โตมึงหลายรอบแล้ว
ไอ้เฮียนี่ไปดูดิมันบูลลี่คนติดยาไอ้บิ๊กดูดิ เดี๋ยวนี้แม่ง
ไอ้เหี้ยนี่ทำน้องกูติดยาไอ้เหี้ยในโรงเรียนเหี้ยนี่แหละไอ้โรงเรียนไอ้โซนี่แหละไอ้ตัด
เพราะกูเองอะไอ้สัตว์
ทำน้องกูติดยา
กูเองอะน้องมึงอะโดนกูอะน้องมึงโดนกูก่อนอะก่อนที่ไปโดนมึงอะ
แม่งเลยเหี้ยจังไรควายเอ้ยทำน้องกูติดยา
น้องมึงโดนกูก่อน
ก่อนจะไปโดนพ่อโดนแม่มึงอะโดนกูก่อนไปโดนใครอะมันโดนกูก่อนจำไว้น้องมึงอะมันโดนกู
อย่าทำผมเลยพี่เอา
ร้อง ร้องร้องร้อง
กูรออยู่รออยู่รออยู่
รออะไรล่ะรออะไรล่ะ
รอเหี้ยอะไร
รอเฮียอะไรล่ะ
รออะไรอ่ะรอเหี้ยอะไรตา
กูรอเฮีย
กูรอกูรอกูรอ
อืม
บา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 โบยบาบาโบย
อ่ะ ป้า เฮียเฮียพวกเฮียคีรัสคีรัสเดี๋ยวรัสครับเดี๋ยวรัส
ไหว ทำทำปุ้งเทมเทมพังพังพังพงพงพัง
บารมีผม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 
จบจบจบ ในตัวจบครับ
บารมีผมบารมีผม
อะไรมีผมอะไรมีผมเมื่อมี
บารมีบารมีผม
ไป
มึงไม่ต้องเล่นมึงไม่ต้องเล่นมึงไม่ต้องเล่น
อะไรมึง อะไร
เออไม่เฮียมึงผลักเฮียอะไรไอ้สัตว์มึงผลักเฮียอะไรเหี้ย
ต้องเล่น
ไอ้ป้อมตีป้อมตี
ต้องเล่น
เฮ้ยกลับบ้าน
เฮ้ยมึงอย่า โซ
เอากูไปแล้ว
คลิปใจเย็น
กลับ
กูกลับ
ครับรอคลิปครับน้อง
ด้วยเลยกลับด้วยเลย
กลับไปด้วยกันเลยกลับไปด้วยกันเลย
เพิ่มเลือดครับเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
กูสงสัยเลยกูสงสัยแป๊บสงสัยเลยกับน้ำเฮียสองคนเนี้ยสงสัยเลย เฮ้ยอย่าเฮียไม่ได้เข้าเฟรมรอกูก่อนให้กูได้เข้าเฟรมให้กูได้เข้าเฟรมขอเข้าร่วมด้วยมีเฟรมมีเฟรมขอมีเฟรม
ใครเพลงคิดแล้วก็ต้องสา
ขอมีเฟรมรอด้วยรอด้วยรอด้วยกำลังไปกำลังไปขอมีร่วมส่วนร่วมส่วนร่วมมาแล้วครับโอ้เข้ามาใน
เขาเข้าไป เขาเข้าไปมึง
อุ้ยมีป้อมกูไม่สน
เฟรมแล้ว เข้ามา act เลย
ไปเข้าเฟรมละ
เดี๋ยวเข้ามา act
พ่อดำเฮียอะไรแบบมายืนแอคไอ้ควาย
เฮียบารมีกูหมดอ่ะ
ไอ้ติดยาไอ้ควาย
เสียมาเยอะ
ไอ้ติดยา
ไอ้คีนี่
ดีดดีดดีด
ไอ้คีนี่
ไอ้โซ่ติดยามัน
คืนนี้มันดีดว่ะ
ไอ้คีนี่มาเนี่ยไอ้
กับคุณเยอะ
คืนนี้มันดีดว่ะแม่งโคตรดีดเลยว่ะเดี๋ยวมันโคตรแรง
นี่บูลลี่เพื่อนนะ
ไอ้เฮียเด็กติดยาไอ้ควาย
ยาพาราดิ เซตามอนด้วยดิแม่งเซตา
ยา
ติด
มอน
แก้ปวด
ยา
ยาพาราเซตามอนด้วย
ไม่พูดพูดติดยาวะโทษที
โทษทีว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้มิกเพื่อนมึงติดยามิก
แก้ปวด กูเนี่ยเป็นคนขาย
เออ
พาไอ้เฮียนี่พาเพื่อนกูเสพ
กูเป็นคนผลิตอ่ะมันคนขายกูคนผลิต คนละรุ่นเลยดิคนละรุ่น
ไอ้ภูมิเป็นคนเสพ
กูคนเสพก็ได้งั้นไหนเฮีย
เออ
ไอ้ภูมิเป็นคนเสพกับคนปล่อยของ
ไอ้ภูมิแม่งคนปล่อยอ่ะ
คนส่ง
ไอ้ยาตตีนกูว่าแล้วไอ้เฮียเขาจะมาร้องเรียนไอ้เฮีย พาเด็กน้อยติดยา
เออเขาลอกเลยดิเขาลอกเลย
แก๊งพวกกูทั้งนั้น